สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ตาเป็ด ถึงกูจะเรียนไม่สูง การศึกษาไม่สูง พูดไม่คล่อง ด่าไม่เก่งเหมือนมึง เหลี่ยมไม่จัดเหมือนมึง แต่กูก็พูดออกมาจากเหตุการณ์จริงความเป็นจริง กูพูดออกมา มึงบอกว่าเพื่อนมึงเนี่ย ไปยุ่งกับเขาทำไม ไปลากเขาออกมาทำไม ไม่ใช่มึงเหรอลากออกมา มึงพยายามอยากให้เขาได้คอนเทนต์ อยากให้เขามีคอนเทนต์ อยากให้ FC สงสาร มึงก็พูดแล้วนี่เมื่อวานนี้มึงสงสารเพื่อนมึง นำร่องก่อนเลย โอนไปเลย โอนไปเลยสิ นำร่องให้ FC เห็นก่อน จริง กูพูดจาไม่นุ่มนวล แต่กูก็ไม่เสแสร้ง กูไม่ตอแหลอะ หรือว่าค่าไฟบ้านมึงถึง 3,000 4,000 อย่างที่เพื่อนมึงเอาออกมาพูด ถ้าบอกว่า ลุงวอไม่ save เพื่อนมึง เพื่อนมึงมีแต่ความปรารถนาดี ถ้ามีความปรารถนาดี จะไม่พูดถึงฝั่งนั้นเลย จะไม่พูดถึงค่าฟงค่าไฟอะไรมากมาย ถ้าเขาถามถึงลุงวอ เพื่อนมึงต้องตอบว่า ต้องไปถามลุงวอเอง ไม่อธิบายให้เขาอะ เพราะเพื่อนมึงน่าจะรู้ว่า ลุงวอ อาศัย FC ฝั่งนู้นอยู่ เขาออกมามีจุดยืนของเขา เขาไม่เข้าฝั่งมึง เขาไม่อยู่ฝั่งนั้น เขาก็ยังถ่ายได้นะ ไม่ใช่ว่าขาดกันเลยกับฝั่งนั้น เขาก็ยังถ่ายเพื่อนถ่ายชาวกกอกได้ แต่มึงพยายามให้เพื่อนมึงไปดึงเขามาอยู่ฝั่งมึง คุยพยายามเอาไปทำงานด้วยคุย อยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ฝั่งนั้น มึงเป็นคนดึงทุกคนออกมา มึงบอกว่าเพื่อนมึงไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร จริงเหรอ อ้าว แล้วแสดงว่ามึงอ่ะเป็นคนสร้างความเดือดร้อน มึงอิจฉาไอ้ไหลอะไรอ่ะ มึงบอกว่าไอ้ไหลบอกแม่ให้ไปคุยที่สวนยาง ไม่เดือดร้อนเหรอ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มึงบอกว่าเพื่อนมึงอ่ะ เห็นแอดมินอยู่กับไอ้โซฟี ไม่เดือดร้อนเหรอ เขาจนต้องได้ไปลงบันทึกประจำวัน ไม่เดือดร้อนเหรอขนาดนั้นแล้วน่ะ แล้วกูก็ไม่ได้เอ่ยอ้างว่ากูเนี่ยโอ้โห ดีเลิศประเสริฐศรีต้องสามารถไปสั่งสอนลุงวอได้ ไม่ใช่ มึงกรุณาเข้าใจใหม่ด้วยนะ ก็กูเห็นไง เพื่อนช่างมึงน่ะเป็นห่วงลุงวอ กูถึงบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงมากมายลุงวอเขาโตแล้ว เขาโตแล้วถ้าเพื่อนมึงเป็นห่วงลุงวอจริงๆนู่นให้บอกลุงวอนู่น ห้ามสิ ไม่ให้ลูกสาวเขากินเบียร์นั่นเขายังเด็ก กูด่าเหรอกูพูดแบบนี้กูด่าเหรอ แหม คนเรียนสูงอ่ะถ้าพูดแค่นี้เตือนแค่นี้บอกว่าด่าปัญญาก็คงได้แค่นั้นแหละเนาะ ในเมื่อ ช่างรักพี่ ก็เตือนสิอย่าให้หลานกินเบียร์นะมันไม่ดี กูก็ไม่ได้บอกว่ากูนี่โอ้โหเลิศ ล้ำเลิศประเสริฐสีดีเลิศประเสริฐสี แล้วอีกอย่างนึงนะแต่ละประเด็นน่ะมึงดึงออกมาทั้งนั้น ช่างเอ่ย ลุงวอเอ่ยพวกมึงพากันดึงออกมาไง มึงดึงช่างออกมา ช่างก็ดึงพี่ออกมาไง ออกมาพูด โดยที่ช่างก็ไม่คิดเลย คิดก่อนสิ หรือว่าได้รับข่าวอะไรมาก็ต้องพูดต้องพูดต้องพูดเลย จริงไหมช่าง ได้รับข่าวอะไรมานี่หรือ คือความหวังดี ช่างก็น่าจะรู้ว่าการกินเลี้ยงของลุงวอ เงินสนับสนุนมันมาจากฝ่ายไหน ช่างควรจะเงียบถ้าช่างรักลุงวอจริง มี FC ให้เงินน้อง ลูกลุงวอมาจากฝั่งไหนช่างก็น่าจะรู้ ช่างควรจะไม่ต้องพูด ถ้าช่างคิดว่าช่างหวังดีเอาเขาไปทำงานด้วย ช่างก็ต้อง เนี่ยลุงวอตรงนี้ทำอันนี้นะคุยเรื่องทำงานสิ อันนี้ ช่างพยายาม เอาเรื่องของ ฝั่งนู้นเขามาพูดในไลฟ์สดไง ถ้ามันจริงจะไม่มีใครมาต่อต้านช่างเลย แล้วที่ออกมาพูดเนี่ย เพราะตับเป็ดขอร้องอยากให้ช่างมีรายได้ไง ดึงพยายามดึงออกมา หาว่ากูเนี่ย ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ พ่อแม่สั่งสอนกูมาดี กูไม่เคยด่าหรอก กูไม่เคยเลยที่จะมาด่าอีเหี้ยอีสัตว์แบบเนี้ยแต่ก่อนนะกูไม่เคยมี กูเพิ่งมาเรียนรู้จากกลุ่มพวกมึงนี่แหละ มึงน่ะโอ้โห สร้างภาพเป็นคนดี มึงบอกว่ากูเนี่ยด่ามึง ตั้งแต่พศไหนนะ ตั้งแต่เอาลงหยอกลงเย็นให้ สัตว์ มึงคิดว่ากูเนี่ย ไม่ได้เรียนสูงแล้วกูจะโง่เหรอ กูรู้ว่าต้นตอแต่ละโพสต์แต่ละโพสต์มันมาจากไหนไง ถึงกูไม่ได้เรียนสูงกูก็พอรู้ การโพสต์การพูดของแต่ละกลุ่มแต่ละอันน่ะ เห็นไหม กูจะยกตัวอย่างให้ดูนะ กูจะยกตัวอย่างให้มึงฟัง ไม่ใช่ว่ากูไม่รู้ เห็นไหม ถ่ายรูปผู้ใหญ่นิ่มอ่ะ ใครเป็นคนถ่าย ใครเป็นคนส่ง โดยที่ไม่ได้โพสต์เลย ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมึงเลย แต่ทำไมทุกคนเขารู้ไง แต่ทำไมทุกคนเขารู้ว่า มึงเป็นคนทำ มึงเป็นคนจ้าง อีสัตว์ เขาไม่ได้โง่ เขาแค่ไม่พูด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ กูเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นลูก กูรับไม่ได้ กูรับไม่ได้แล้วกูก็ไม่สามารถทำได้ด้วยนะ คนที่มาด่าแม่กูอยู่เปล่าๆอ่ะ แล้วกูจะต้องไปขอโทษเขาขอบคุณเขา กูทำไม่ได้ กูปกป้องแม่ ในฐานะกูเป็นลูกคนหนึ่งไม่ใช่มึง มึงล่ะปกป้องแม่บ้างไหม เป็ดอีเหลืองด่าแม่อยู่เปล่าๆอ่ะ มึงกลับไปขอบคุณน่ะเนี่ยเหรอ ที่มึงอ้างตัวมึงเรียนสูงกว่ากู มึงมีความรู้กว่ากูอ่ะ คนมีความรู้เขาทำแบบนี้กันนะเหรอ มึงดึงออกมา ขนาดมึงบอกว่า ลุงวออยู่สวนลุงวอแล้ว ลูกมันจะกินเบียร์หรือไม่กินเบียร์ไปยุ่งอะไรด้วย ใช่ กูไม่ยุ่ง กูได้ยินมานานแล้วกูเห็นมานานแล้ว กูก็เห็นว่าอ้าวช่างเนี่ยรักพี่ชาย ถ้ารักพี่ชายก็ควรจะรักหลานด้วยไง กูก็บอกว่า บอกพี่ชายด้วย ห้ามเตือนด้วยว่า ไม่ควรให้หลานกินเบียร์ แล้วกูก็ คิดไว้เลยนะว่าต่อไปเนี่ย ลุงวอจะไม่ให้ลูกกินเบียร์แล้ว เพราะข่าวมันดังเนี่ย ทุกคนก็จะมอง แล้วช่างก็จะห้ามกลัวว่ากูเอามาพูดอีกไง มันเป็นผลดีไม่ใช่เหรอ กูว่ามันดีนะ มึงบอกว่า โอ้โห เพื่อนมึงนี่ดูดี พูดจาไพเราะ จริงเหรอ ถ้าพวกมึงไม่รวมหัวกัน สร้างประเด็น มันจะไม่มีเลย กูจะไม่พูดเลย กูจะไม่ได้พูดออกมาเลย กูไม่มีอะไรจะพูดเลย แล้วมึงบอกว่ากูเนี่ยไปด่ามึงก่อน สัตว์ โธ่ มึงโพสต์ มึงนู่นนี่นั่น ไม่ได้ออกจากปากมึงโดยตรง ถึงกูไม่ได้เรียนสูง กูก็รู้ จริงไหม แหม ทำเป็นพูดดี มึงดึงใครออกมาบ้างล่ะ เมื่อคืนนี้มึงดึงใคร ขนาดพระเขาบวชแล้ว มึงยังดึงออกมา จริงไหม ให้กูดึงออกมาเยอะกว่านี้ไหม โอ้โห แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ก่อนแต่งกูจะเป็นยังไง มึงก็ดึงออกมา จบคือจบ แต่งคือแต่ง เออ เลิกคือเลิก แต่มึงอะ มีผัวอยู่ทนโท่ มึงยังแชทคุย มึงยังคุยผู้ชายเลยอะ กี่คนล่ะ เพราะมึงคิดว่าผัวมึงโง่ไง ผัวมึงอะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ไม่ได้โง่ ทุกคนเขาไม่ได้โง่เหมือนผัวมึงไง จริงไหม ให้ดึงออกมาแข่งกันไหม พอได้แล้ว เรื่องพระ คุยกันแล้ว นะ กูไม่ได้คุยกับพระหรอก ตั้งแต่เลิกกันน่ะ เพราะว่าคุยกันแล้วว่า ถ้าเลิกเนี่ย ถ้าไม่ได้แต่งงานกับกูเนี่ย เขาก็จะบวชตลอดชีวิต เออ ก็อนุโมทนาสาธุ กูก็ไม่คิดว่าเขาจะบวช จน ก็คุยธรรมดา เป็นผู้หญิงนะ เป็นสาวมันก็ต้องคุย เขาจะทำได้หรือไม่ได้ อันนั้นมันเรื่องของเขา แต่กูก็ไม่คิดว่าเขาจะบวชไง เออ แล้วมึงก็ไปดึงเขาเข้ามา มึงไปดึงเขาเข้ามา กูไม่ได้วิ่งเจ้นไปตามเขาเหมือนไอ้วิ่งเจ้นไปตามผู้ชายเหมือนมึงนี่ จริงไหม กูไม่ได้ให้เข้าน้ำเกลือนะ ถ้ามึงไม่จบ เยอะกว่านี้ก็มี จบของกูอะจบคือจบ แต่ของมึงอะ อะไร ขนาดมีผัวอยู่ทนโท่ มึงยังเอาชู้มาบ้านเลย แค่ผัวมึงไม่รู้แค่นั้นแหละ